วีดีทัศน์นำเสนอประวัติและผลงานนวัตกรรม เพื่อพิจารณาคัดเลือก รางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2565 ประเภท ครูผู้สอนปฐมวัย นางสาวโสรยา ผิลาออน ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านแก่งโตน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 นวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาการคิดแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 2 ที่จัดประสบการณ์โดยการเล่านิทาน ประกอบการใช้คำถาม RCA ในศตวรรษที่ 21 การศึกษาไทยจะต้องปรับเปลี่ยนการถ่ายทอดความรู้ไปสู่ผู้เรียน จากที่เคยจัดการเรียนรู้แบบถ่ายทอดจากครูทางเดียว ไปสู่การส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นได้รู้จักที่จะคิดและหาวิธีที่จะได้มาซึ่งคำตอบ กิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน มีการทดลองกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ทักษะชีวิตและการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทักษะด้านการคิดแก้ปัญหา ที่มีความจำเป็นสำหรับเด็กปฐมวัยในการดำรงชีวิตประจำวัน การคิดแก้ปัญหาของเด็กในปัจจุบันนั้น เด็กยังขาดประสบการณ์ในการใช้ทักษะการคิดแก้ปัญหา เพราะในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย ส่วนใหญ่โรงเรียนจะมุ่งเน้นแต่การอ่านการเขียน เพื่อให้เด็กอ่านออกเขียนได้ จึงทำให้เด็กขาดทักษะพื้นฐานในการใช้ชีวิตประจำวันดังกล่าว ทักษะการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่ควรพัฒนาให้กับเด็กปฐมวัย นั่นก็คือทักษะการคิดแก้ปัญหา จึงทำให้เด็กขาดพื้นฐานทักษะในการคิดแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งทักษะดังกล่าวเป็นทักษะการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่ควรพัฒนาให้กับเด็กปฐมวัย ซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่ 10 การมีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ระบุถึงแต่ละช่วงวัยของเด็กปฐมวัย โดยเด็กแต่ละช่วงวัยมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและคิดตัดสินใจที่แตกต่างกัน ดังนั้น การพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัย จึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากที่สถานศึกษา ครูผู้สอน ผู้ปกครอง ควรให้ความสำคัญเป็นลำดับแรก นิทาน คือสิ่งที่มีประสิทธิภาพสำหรับการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กปฐมวัย นิทานสามารถสร้างจินตนาการ ความฝัน ความคิด ความเข้าใจ และการรับรู้ให้กับเด็กได้ ดังนั้นการเล่านิทานจึงเป็นกิจกรรมที่มีความจำเป็นสำหรับเด็กปฐมวัย เพราะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตามธรรมชาติของเด็ก เนื้อหาในนิทานสอดแทรกความรู้เพื่อให้เด็กได้คิดและได้รับประโยชน์จากการฟังนิทาน ครูควรให้เด็กมีส่วนร่วมในการเล่านิทาน เพราะจะช่วยให้เด็กได้แสดงออกถึงความรู้สึก ขยายความคิดของตนให้กระจ่าง และพัฒนาทักษะทางภาษา ควรมีการตั้งคำถามโต้ตอบที่ให้เด็กได้คิดระหว่างการเล่านิทานด้วย สอดคล้องกับการใช้คำถามแบบ RCA ที่สามารถนำมาบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเล่านิทาน โดยมีลักษณะคำถามดังนี้ R Reflect เป็นคำถามเพื่อให้ผู้เรียนสะท้อนความคิดของตนเอง สะท้อนความรู้สึก มุมมองของตนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น C Connect เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้ผู้เรียนได้เชื่อมโยง เกิดการเชื่อมโยงระหว่างประสบการณ์เดิมกับความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้น A Apply เป็นคำถามเพื่อการปรับใช้ การใช้คำถามถามสิ่งที่รู้ใหม่ เพื่อไปปรับใช้ในการแก้ปัญหา หรือเผชิญเหตุการณ์ต่างๆในอนาคต ซึ่งเป็นไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ช่วยให้เด็กมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ และช่วยพัฒนาทักษะทางด้านภาษา การสื่อสาร การฟังได้อย่างเหมาะสมกับวัย ทั้งยังปลูกฝังให้เด็กเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ช่างซักถาม มีความกล้าในการแสดงความคิดเห็น และสามารถแก้ปัญหาการคิดเชิงเหตุผลได้ในอนาคต ผลจากการประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านแก่งโตน ปีการศึกษา 2562 พบว่าพัฒนาการทางด้านสติปัญญามาตรฐานที่ 10 การมีความสามารถในการคิดพื้นฐานในการเรียนรู้ตัวบ่งชี้ที่ 3 มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ ร้อยละของเด็กปฐมวัยมีผลการประเมินในการคิดอยู่ที่ร้อยละ 64.28 ซึ่งต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดของสถานศึกษา แสดงให้เห็นว่าเด็กปฐมวัยยังขาดความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ จากปัญหาและความสำคัญที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นได้ว่าทักษะสำคัญสำหรับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการพัฒนาการเรียนของเด็กปฐมวัยอย่างสมดุล โดยการบูรณาการการจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัยให้เหมาะสมแต่ละช่วงวัย จึงได้มีการออกแบบกิจกรรมการพัฒนาการคิดแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัย ที่จัดประสบการณ์โดยการเล่านิทานประกอบการใช้คำถาม RCA ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านแก่งโตน เป็นรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่สามารถพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัยได้เหมาะสมกับวัย โดยผู้วิจัยได้ศึกษาแนวคิด ทฤษฎี รูปแบบการจัดประสบการณ์ เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง มาบูรณาการจัดประสบการณ์ให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของเด็กปฐมวัย กระบวนการในการออกแบบและสร้างนวัตกรรม การออกแบบและสร้างนวัตกรรมมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการในการส่งเสริมบริบทของเด็กปฐมวัย โดยได้ข้อมูลจากการสังเกต การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียน และผลการประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย 2. ศึกษาเอกสารงานวิจัยและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมากำหนดแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม การนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ โดยยึดหลักการจัดประสบการณ์ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ได้แก่ 1. ขั้นนำ นำเข้าสู่บทเรียนโดยการเตรียมเด็กให้พร้อม กระตุ้นความสนใจที่จะร่วมกิจกรรม ขั้นสอน เป็นการจัดประสบการณ์ การเล่านิทานประกอบคำถาม RCA กิจกรรมที่ผู้เล่าหรืออ่านนิทานเรื่องราวจากนิทาน โดยครูเป็นผู้ดำเนินการเล่านิทานให้นักเรียนฟัง
ไม่เห็นหมูเลย เอ๊ะเรื่องอะไร
หนูเห็นแล้วค่ะหนูเห็นแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ โอเค ลองตั้งชื่ออีกสักเรื่องสิ
หมูน้อย
หมูน้อย โอเค ที่จริงแล้วมันจะชื่ออะไรนะ เด็กๆต้องฟังดูนะคะ
ชื่อบิกกี้บิกกี้
คน นิทานเรื่องนี้ชื่อ เจ้าหมู หู หาย
เจ้าหมูหู
หายไปได้ยังไงเนี่ย
เจ้าหมูอุดอุดค่ะเจ้าหมูอุดอุด
คนที่แต่งชื่อเรื่อง คนที่แต่งเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า ตุ๊กปอง
น้ำมูไฮ น้ำมูไฮน้ำมูไฮ
ตุ๊กปองค่ะ
หนู
คนที่วาดภาพออมสินอยากรู้ไหมคะว่าชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
อยากรู้ไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเราต้องเล่าให้ฟัง คนที่วาดภาพชื่อ รัติมัยหงส์วิสุทธิกุล
แต่
พร้อมที่จะฟังแล้วนะ
ไม่รู้แต่ชื่อเลย
หนึ่ง หนึ่ง สอ
อยากรู้แล้ว
ง สาม เจ้าหมูหูหาย ดือดือ
โอ้เล่นใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้เล่มใหญ่มากเลย
ใหญ่จังเล ยอยากดูแล้ว
หมูตุ้ยฟังนะหมูตุ้ยเดินตึงตังส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย
ตัวใหญ่มาก คุณครูคะ
เกเรใครใครไปทั่วเพื่อนเพื่อนทุกตัวก็เบื่อก็หน่าย เนี่ยหมูตุ้ยตัวเนี้ยชื่อหมูตุ้ยเกเรกับใครไปทั่วเลย
ตุ้ยเหรอพี่ตุ้ยเหรอนี่มันพี่ตุ้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนึ่งสองสามโอ
โอ้ยน้องใครเนี่ย
้ ทุกตัวต่างเอือมระอาพากันส่ายหน้า ไม่ไหวไม่ไหว แพตตี้ขาแพตตี้
ไหวไหมคะต้องไปอยู่ในบ้านแล้วค่ะ
ไม่มีใครชอบหมูตุ้ยเห็นพุงพุยพุย ก็บุยก็
แล้วก็วิ่งหนีเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พร้อมหรือยัง
แล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
วิ่ง
ร้อนถึงนางฟ้าหมาจู มีนางฟ้าจริงด้วย ร้อนถึงนางฟ้าหมาจูกระดิกสองหูไม่ได้ไม่ได้ จึงท่องบ่นมนคาถาต่อไปนี้ถ้าหมูตุ้ยแกล้งใคร โอม อ้าวเด็กๆท่องคาถาตามนางฟ้านะคะโอม นะมะนะเมียง โอมนะมะนะเมียง
โอ้นะ
โอมเพียงโอมเพียง
โอ
โอมเพียงโอมเพียง นกเอี้ยงเลี้ยงควาย โอมนะมะนะเมียง โอมนะมะนะเมียง โอมเพียงโอมเพียง เจ้าหมูหูหาย ถ้าเจ้าหมูเป็นยังไงคะถ้าเจ้าหมูแกล้งคนอื่นอีกทีเจ้าหมูจะเป็นยังไงคะ เป็นยังไงนะคะหูหายหนึ่งสองสามเจอแมวเหมียวเหมียวเหงาเหงา หมูตุ้ยก็เข้าไปดึงหูซ้าย หมูตุ้ยไปดึงหูซ้ายของใครคะ ดึงหูซ้ายของใคร แมวหนึ่งสองปุ๊บ ฉับพลัน หูซ้ายหมูตุ้ย ปุ๊บปุ๋ยปุ๊บปุ๋ยหายวุบทันใดเฮ้ย ไหนใครคุยกันหูซ้ายหายไปไหมคะ
หาย
แพตตี้ อุ้ยหมูตุ้ยหูซ้ายหายไปอุ้ยเกิดอะไรขึ้นเด็กๆอยากรู้ไหมคะหนึ่งสองสาม นกแก้วบินมาลิบลิบ
ครูได้ตั้งคำถาม RCA เพื่อให้นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการคิด R Reflect สะท้อนคิด ยกตัวอย่างคำถามเช่น เด็กๆรู้สึกอย่างไรกับนิทานเรื่องนี้ เด็กๆรู้สึกอย่างไรกับตัวละครในนิทานเรื่องนี้ เด็กๆคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในนิทานนี้คืออะไร เป็นต้น C. Connect การคิดเชื่อมโยงประสบการณ์เดิม ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆเคยพบเจอปัญหาเช่นนี้ หรือที่คล้ายคลึงกันกับปัญหานี้บ้างไหม เด็กๆสืบค้นหรือว่าร่วมมือกันวางแผนเพื่อเลือกวิธีการแก้ปัญหากันดีไหม เด็กๆเคยพบเจอใคร ที่มีเหตุการณ์หรือปัญหาเหมือนในนิทานหรือไม่ และเด็กๆเคยเห็นไหมว่าเขามีวิธีแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร A. Apply การปรับใช้ คือการถามเพื่อการปรับใช้ในการเผชิญสถานการณ์ต่างๆในอนาคต เช่น ถ้าในอนาคตเด็กๆพบเห็นเหตุการณ์เหมือนในนิทาน เด็กๆจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง หรือ เด็กๆลองเลือกวิธีแก้ปัญหาที่พวกเราเสนอขึ้นมา แล้วนำไปใช้ช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างไรบ้าง เป็นต้น 3. ขั้นสรุป เป็นการสรุปสิ่งต่างๆที่ได้เรียนไป เพื่อให้เด็กเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน การพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหาของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาล 2 ที่จากประสบการณ์โดยการเล่านิทานประกอบคำถาม RCA สำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านแก่งโตน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งนี้ มีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในการพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัย ชั้นอนุบาล 2 จากการประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญา มาตรฐานที่ 10 ตัวบ่งชี้ที่ 3 เด็กปฐมวัยมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ ในการประเมินภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เด็กปฐมวัยผ่านเกณฑ์การประเมิน80%จำนวน 14 คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด 16 คน คิดเป็น 1.50 สรุปผลการพัฒนา เด็กปฐมวัยมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ แสดงให้เห็นว่าการจัดประสบการณ์การเล่านิทานประกอบการใช้คำถาม RCA สามารถส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยสามารถคิดแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม สถานการณ์ปัญหาที่กำหนดขึ้นในนิทานทำให้เด็กมีโอกาสได้พูดคุย แลกเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหากับเพื่อนในห้อง เพื่อให้ได้วิธีการแก้ปัญหาที่สำเร็จตามความต้องการ ซึ่งเด็กมีโอกาสได้พบปะปัญหาและแก้ปัญหาบ่อยๆ จะทำให้เด็กได้ช่วยฝึกฝนตนเองในการแก้ปัญหานั้นๆ เกิดภาพจำในสมอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การนำเสนอผลงานนวัตกรรมผ่านวีดีทัศน์นี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านคณะกรรมการไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ